ไฟ guiding แบบ LED คมๆ แบบนี้เลย ข้างในได้เบาะสีน้ำตาลกว้างขวางมากๆ ออปชั่นฟังก์ชันคันนี้จัดมาให้แบบครบถ้วนเลยครับโฉมนี้ขายดีมากนะครับ เข้ามาทีไรอยู่ไม่เกิน 1 อาทิตย์นะครับผม สนใจ Fortuner อยู่ราคาจับต้องได้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ รับรองว่าคันนี้โดนใจแน่นอนครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมเซลแม็กอีกแล้วนะครับ ผมมีรถครอบครัวไซส์ใหญ่อเนกประสงค์นะครับแบรนด์หลักอย่างโตโยต้าคันนี้เป็น Toyota Fortuner 2.4V นะครับเป็นรถปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 นะครับได้บอดี้สีดำแบบนี้เลยนะครับ รถสภาพแรกเข้านะครับ วันที่ถ่ายคลิปนี้นะครับ ราคารถยังไม่ออกนะ แต่ว่านะครับวันที่ลงคลิปนะ เดี๋ยวผมใส่ราคาให้ดูนะครับคันนี้นะ ใครที่กำลังมองหา Toyota Fortuner บอกเลยว่าคันนี้ สวยมากนะครับ ได้สีสวยด้วยนะครับ และเป็นโฉมที่สวยขายดี ราคาจับต้องได้นะครับผมอย่างคันที่แล้วนะที่ทางเราตั้งจำหน่ายนะครับ คันนี้จะอยู่ ประมาณ 700,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวคันนี้มาดูราคากันว่าเท่าไหร่เนาะแต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปดูรถนะครับ วันนี้ผมฝากกดนะครับ กดถูกใจนะ กดติดตามนะ มีคลิปดูทุกวันเลยนะครับผม และสามารถกดแชร์คลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆหรือว่าให้คนที่คุณรักนะครับ ได้รถสวยด้วยกันได้เลยนะครับผม คันนี้นะครับเป็นรถปี 2016.17 นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณแสนปลายๆนะครับผม ก็เลขไมล์เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนเยอะใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับรถมันวิ่งมาประมาณ 9 ปีอะครับ วิ่งมาประมาณ 9 ปี ผมมองว่าเฉลี่ยตกปีหนึ่ง20,000 โลไม่ได้เยอะนะ ทำงานไปกลับนะครับผมแล้วก็มีขับไปเที่ยวบ้างประมาณนั้นเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็ประมาณปีหนึ่งเนี่ยตกประมาณ 25,000 โลนะครับ เป็นทำงานนะครับไม่ได้แบบใช้พาณิชย์อะไรเลยนะนี่ ส่วนคันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้โฉมเดียวกันเลย เอาเข้ามา 2 รุ่นมีตัว 2.4 แล้วก็ 2.8 นะครับผม จะบอกว่าลูกค้า ปีต้องการมากนะ จอดไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง ไปแล้วนะครับผมส่วนคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะยังไม่ล้างยังไม่ปรับสภาพแต่พาดูกันก่อนเลยว่ารถที่เพิ่งเข้าใหม่เนี่ยสวยขนาดไหนนะครับ ก็ดูเลยนะครับเนี่ยพาดูกันที่หน้ากันก่อนนะครับ ไฟหน้าของเขานะเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือว่าตัวนี้ครับ ได้เป็นเม็ด LED มา 5 เม็ดเรียงรายแบบนี้เลยนะครับ ไฟคมชัดแบบนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับโคมไฟใสๆเลยนะ ในส่วนนะครับของด้านหน้าเนี่ยนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาแล้ว ทะเบียนคันนี้ค่อนข้างสวยนะครับเนี่ย459 นะนี่เราจะไม่ชงนะครับถ้ารถปรับสภาพแล้วเนี่ยมันจะเป็นป้ายทะเบียนของบริษัททออโต้นะครับอันนี้คือว่ายังไม่ทำอะไรเลยนะ ส่วนนะครับบริเวณกระจังหน้าได้เป็นโครเมียม3ชั้นแบบนี้เลยนะสวยมากๆแล้วโครเมียมเนี่ยคือใสมากนะคือพวกรอยหินนี่คือแทบไม่มีเลยนะใสมากๆเลยนะครับ รถยนต์มือสองเนี่ยทุกวันนี้นะครับราคาค่อนข้างดีนะจับต้องได้ง่ายนะครับแล้วก็เรื่องของการตรวจรถนะครับ บอกเลยว่า service นะครับการตรวจดูแลรถเนี่ย ไม่แพ้มือหนึ่งเลยนะ แม็กกันหน่อยดีกว่านะครับ เป็นเดิมๆของโรงงานเลย ปัดหน้าเงา two-tone แบบนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นนิยมนะ ได้ยางของ Bridgestone นะครับ ดอกยางนี่คือโอ้โหใช้ไปเลยครับ สบายๆนะ ซุ้มล้อนะครับ มีพวกคราบฝุ่นเนาะธรรมดานะ เนี่ยล้างให้สะอาดแล้วนะครับ โช้คสภาพดีนะครับ ไม่มีแตกนะ มาในข้างคันนี้ติดตั้งมาให้แล้วนะครับผมส่วนกระจกมองข้างเป็นสีดำสีเดียวตัวรถเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ตัว มือจับนะครับ เป็นแบบ smart keyless นะครับ นี่เห็นไหมมีปุ่มตรงนี้มาให้ ข้างในกันหน่อยดีกว่านะ คุมโทนนะครับ ด้วยเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับ เอาขออภัยนะครับเป็นสีน้ำตาลนะ เมื่อกี้ผมดูจากกล้องนะครับ ก็เลยดูแบบเป็นสีดำเนาะ ข้างในเนี่ยเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับ นี่แล้วดูนะเส้นด้ายสะอาดมากนะครับ ไม่มีปริฉีกขาดนะ สภาพเบาะค่อนข้างดีนะ ทั้งคู่หน้าเลยนะ ตรงคนขับมีนิดหน่อยนะตามสภาพการใช้งานเนาะ แต่ว่าตรงฝั่งข้างๆนี่คือสภาพดีมากๆนะครับ น่าจะขับคนเดียวเป็นหลักนะคันนี้ แล้วก็ดูหน่อยช่องนี้ก็ มีช่องให้ความเย็นนะ แช่พวกเครื่องดื่มได้นะครับ พวก M100 กาแฟกระป๋องอะไรเงี้ยเนาะ ที่วางแก้วมีให้อย่างนี้เลยนะครับ ลำโพงคันนี้เสียงดีนะ มีรอบคันตำแหน่งลำโพงนี่หลายที่เลยนะ ดูกันหน่อยดีกว่านะเสียงโครงสร้างเป็นไง นี่นะครับ ได้เห็นไหมพวกเหล็กเนี่ย3-4 ชิ้นเนี่ยเขาจะเรียงกันแบบว่าเรียงสวยงามนะ ไม่มีหลุดนะครับ แล้วก็ไม่มีบิดเบี้ยวนะ เป็นการเชื่อมเดิมๆจากโรงงานเนี่ยเห็นไหมจะมีรอยเชื่อมของโรงงานเป็นเบนอาร์คพวกนี้อยู่นะครับ เชื่อมโดย robot นะ พวกโครงสร้างเนี่ยรับประกันให้ทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะหรือว่าจมน้ำนะครับผม ตรวจเจอนะ ผมรับซื้อคืน 100% เลยนะครับผมนี่เห็นไหม รถคุณภาพนะแล้วก็เพจ คำว่าโตต้าอยู่ครบๆตรงนี้เลย คมชัดนะครับเห็นไหม นี่ ในส่วนของตัวนะครับน็อต ไม่มีรอยไขนะ ไม่โดนประแจเลยนะครับเห็นไหม จะไม่มีรอยประแจเลยนี่เป็นรอยฝุ่นนะ เป็นรอยฝุ่นเป็นรอยเงาเฉยๆนะครับ นี่ดูนะ ข้างหลังนะครับ ขึ้นลงนะครับกว้างขวางสะดวกสบายนะ นี่ ส่วนบริเวณ แผงประตูด้านข้างเนี่ยเขาจะหุ้มหนังมาให้นะครับ แล้วก็ เวลาเราวางแขนเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าให้สัมผัสแบบ soft touch นะแต่ตรงนี้เป็นแบบโครเมียมนะครับ สวยมาก Fortuner ก็เป็นรถครอบครัวที่มีความนิยมสูงนะครับผม คนเนี่ยเล่นกันแบบว่าตั้งแต่ปี 12 13 ก็ยังขายดีอยู่เลยนะ ส่วนช่วงนี้เป็นปี 16 กับ 17 นะครับ ก็ใช้ไปยาวๆได้เลย มาดูท้ายกันหน่อย นี่ คันนี้มาเป็นประตูแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ เห็นไหม รถปี 16 บางรุ่นนะ ถ้าเป็นรถครอบครัวครับ ฝาท้ายยังเป็นแบบโช้คธรรมดาอยู่เลยนะ แต่คันนี้เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ เบาะเนี่ยพับแขนขึ้นอย่างนี้ได้สองฝั่งนะครับ หรือว่าถอดออกได้นะเบาะถอดออกได้นะครับ เพื่ออยาก ขนสัมภาระชิ้นใหญ่ที่มากขึ้นเนาะ ในส่วนของนี่เพจด้านหลังนะครับ Fortuner ยังคมชัดอยู่นะครับ ยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนนะครับ แม่แรง จัดมาให้ครบๆเลยนะครับผมนี่เห็นไหม ไฟติดตั้งมาหลายจุดนะ ช่องแอร์นะครับเป็นแอร์ราวนะ เห็นไหมคือแอร์มีทุกแถวนะ ตอนหน้าก็อยู่ข้างหน้าอยู่แล้วเนาะตอน2มีตอน3มีนะครับ คือนั่งคันนี้บอกเลยว่าเย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอนนะครับนี่ ปุ่มกดแบบไฟฟ้านะครับสติกเกอร์ติดอยู่ครบถ้วนหมดเลย นี่ เวลาเขาปิดนะเดี๋ยวมันจะแบบว่าชึบไปเบาๆนะ เนี่ย มันจะมีการแบบสองจังหวะนะปิดแล้วว่าก่อนหนึ่งจังหวะแล้วก็จังหวะที่มันจะทำให้สนิทอ่ะมันจะแบบชึบเข้าไปเบาๆสวยหรูหรานะแล้วได้สีดำนะครับ มันเพิ่มความดุความหล่อขึ้นมาให้นะ เราดูฝั่งคนขับกันหน่อยดีกว่านะครับ เบาะนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ นี่มีมาให้ครบถ้วนเลย เดี๋ยวคันนี้ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับจะได้ดูข้างในด้วยกันเนาะ คันนี้ปุ่ม push start นะครับ จะอยู่ฝั่งขวามือนะ กดได้เลยนะครับ จะเห็นว่าเซ็นเซอร์เนี่ยขึ้นมาแบบโอ้โห เยอะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเซ็นเซอร์เยอะอะมันช่วยตรวจจับความผิดปกติของรถเนาะ แล้วก็มี Fortuner วิ่งขึ้นมารับนะครับ จอกลาง เนี่ยแสงไฟมันแบบว่านิดนึงนะ touch screen ได้นะครับผม touch screen ได้แล้วก็ เรื่องการควบคุมเครื่องเสียงมันสามารถปรับตำแหน่งของลำโพงได้นะบางทีแบบว่าขับรถทางไกลเนาะ เราอยากให้แบบคนนั่งข้างหลับสบายๆอย่างเงี้ยไม่อยากให้เพลงมันดังรบกวนเขาอ่ะเราสามารถปรับให้ลำโพงมันดังฝั่งเราฝั่งเดียวได้ด้วยนะ ดีมากเลยนะครับนี่เห็นไหม แอร์เป็นแบบ ออโต้นะครับเป็นแบบดิจิตอล สวยนะครับไฟสีน้ำเงินสบายตาแบบนี้เลย touch screen ได้กล้องหลังมีให้นะครับ ผมเดี๋ยวให้ดูหน่อย นี่ คมชัดแบบนี้นะครับ คือจะบอกว่าของจริงมันคมกว่าในกล้องนะกล้องมันแบบว่าด้วยความที่แสง flare มันเข้ามาเยอะนะครับ ข้างใน Fortuner เขาทำมากว้างอยู่แล้วแล้วก็ตกแต่งข้างในเนี่ยเขาจะแบบว่าเป็นลายไม้เห็นไหม เป็นลายไม้ตรงนี้มันสามารถวางแก้ววางเก็บของได้นะเห็นไหม หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีแก้ววางเราอยากปิดให้มันสวยๆปิดได้นะครับ นี่มันก็จะแบบว่าเป็นเหมือนชิ้นไม้อะชิ้นหนึ่งตรงนี้เลย สวยมากนะครับ ส่วนในช่องเสียบต่างๆนี่มีให้ครบถ้วนหมดนะครับโหมดขับขี่มีให้เลือกโหมดความปลอดภัยมีให้เลือกครบครันเลยนะเห็นไหมมี eco car มาให้ eco mode มาให้ power mode มีให้นะครับผมเชื่อมต่อมือถือได้นะครับ คุยกับ Siri ได้นะนี่เห็นไหม ขับรถทางไกลนะบางทีแบบว่าอยากโทรหาเพื่อนอยากโทรหาคนที่บ้านอะไรเงี้ยจะถึงแล้วนะโทรบอกเขาฝากเผื่อเขาฝากซื้อของอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปก้มหยิบโทรศัพท์นะครับผมเชื่อมต่อมือถือไว้แล้วกดตรงนี้นะครับ ก็จะ สั่งการมือถือเลยว่า Siri โทรหาแม่หน่อยอย่างนี้ได้เลยนะครับสบายๆนะ ข้างในสวยนะครับคันนี้สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะ รถมามันอาจจะแบบเล่มมาเยอะนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็รถใช้งาน ช่องเก็บของนะครับผมนี่ ใช้งานได้ปกติหมดนะครับไฟติดปกติโอ้โหสว่างมากไฟ นี่เห็นไหม ผมชอบความใส่ใจของเขานะก็คือว่าเวลาเราเลื่อนกระจกไฟมันจะส่องให้อัตโนมัติบางทีแบบว่าคุณผู้หญิงเนาะชอบแต่งหน้าบนรถอย่างเงี้ย จัดได้เลยนะครับผม แล้วเขาให้มาสองฝั่งนะนี่ฝั่งคนขับก็ให้มานะครับ เดี๋ยวทีนี้พาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับว่าสภาพสวยสมบูรณ์แค่ไหนครับ พามาต่อกันที่บริเวณห้องเครื่องนะครับเริ่มที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยนะครับนี่สติ๊กเกอร์ เดิมๆจากโรงงานนี่อยู่ครบถ้วนหมดเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องของการใช้งานรถเนาะ ส่วนซีลนะครับนี่สีดำๆสีเดียวกับสีฝากระโปรงเลยนะครับเนียนๆไปเลยนะถ้ามาจากโรงงานเนี่ยสีก็ทำเนียนอยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหม น็อตนี่คือแบบว่าโอ้โหสภาพสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยประแจไขเลยนะ ส่วนห้องเครื่องนะครับนี่การเดิน พวกสายไฟการเดินชิ้นส่วนต่างๆนะครับสวยสมบูรณ์นะ เห็นไหมคันหน้านะครับผม แบบนี้เลยนะคันหน้าของเขา เห็นไหม โอ้ แบตเตอรี่นะครับผมก็ใช้งานได้ปกติหมดนะเครื่องนี่คือไม่มีแบบว่าค่าน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ รถเข้าใหม่คันนี้บอกตรงว่าสภาพสวยมากๆเลยนะใครที่กำลังตามหา Fortuner อยู่บอกเลยว่าคันนี้จบให้ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคันนี้นะบอกเลยว่าเป็นโฉมที่ยอดนิยมมากๆนะครับก่อนหน้านี้เอามา2คันรถสีเงินทั้งคู่ 2.4 1 คัน 2.8 1 คัน อาทิตย์เดียวไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคันนี้ถ้าเกิดชอบนะครับอย่ามัวลังเลนะครับจองให้ทันคนอื่นนะ คันนี้นะครับหากสนใจนะหมายเลขข้างล่างตรงนี้ได้เลย 094 885 0526 นะครับเบอร์นี้คุณลูกค้าสามารถแอดไลน์หรือว่าจะโทรหาผมนะครับนัดหมายเข้ามาดูรถเข้ามาทดลองขับบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ